นะมีแชทเล็กๆ พอแล้ว
ชามองกล้องหน่อยเร็ว กินให้กล้องดูแล้วบอกว่าอร่อย ทำยังไงทำให้ดูหน่อย อร่อยค่ะกินก่อนกินก่อน กินหนึ่งจอก อร่อยไหม อร่อยค่ะสดชื่น
โอ้โหเสียละ
ของเล่นไหม
แด่ อันนี้ ของพ่อจะนุ่มนะ
โอ้มีเสียงด้วยเหรอ
เขาเยอะมีเสียง
เปิดแล้วมีเสียงด้วยเพราะว่าเราใส่ถ่านใส่น้ำ
ของพ่อจะใหญ่
ของเล่นของน้ำชาเป็นรูปอะไรคะ ของเล่นเป็นรูปเป็นตัวอะไร เป็ดใช่ไหม โอ้เป็นเป็ด
ห้าของพ่อจะนุ่มนะ
อ่า
ของพ่อจะนุ่ม
อ่ะชนแก้วกับกล้องหน่อย ชนแก้วกับกล้องเลย ชนแก้วกับกล้อง อะไรอะลูก มองกล้องหน่อยมองกล้องเลย